โอ้โหช่วงนี้ล้างไม่ได้หรอกทุกคันนั่นแหละ
เอาแต่โชคพี่ไม่ได้ปาดเนี่ย
ฮะ
ไม่ได้ปาดเนี่ย เนี่ย
ไม่
พอดีเป๊ะเลยใช่ไหมลุง
มันทำหลุมมาแล้ว
<laughs> อ่า
ที่ที่พันสาม
พันสามใช่ไหม
ค่าส่งอีกห้าสิบบาท
อืม ให้พี่จ๊อบช่วยไหม ฮะให้พี่จ๊อบช่วยไหม เอาเอาเบอร์เอาสีอะไรมา สีน้ำเงินนี่
เอามาสองครับ
ไหนสีไหน ไหนอะ ต้องถอนนี่ ฮะ
นี่ถอดแค่ อันนี้เนี่ยชุดนี้ออก ออกหมดแล้ว มันมี
ต้องถอดนี่ทีไม่ต้องถอดได้ไหม
ไม่มัน
ไม่ต้องถอดหรอก
แน่นมากเลย
นั่นแหละ งั้นอันนั้นขึ้นไปข้างบนเออ นั่นแหละ เบอร์สิบเจ็ดแย่มา จ๊อบเอามากี่อัน
ตัวสอง
สีไหนด้วย
สีเลด สีเดิม
ไหนเอามาดูดิ ลงเอาสีอะไร
โอเค
นี่สีน้ำเงินนี่ เออนั่นแหละรุ่นนี้มันอย่างนั้นแหละ แรงจริงๆเจ้าบุญรอด ไอ ซี ยู สองรอบแล้วนะ เห็นไหมแม่มันใส่ชื่อให้บุญรอด แค่ควงด้ามยาวเลย ฮึบ นี่
จบเอาพัดลมมาเปิดให้หน่อย
จ๊อบเข้าไปเอาพัดลม
โคตรร้อน
เอาปลั๊กเออปลั๊กไม่มีเออปลั๊กมีนี่ปลั๊กอยู่นี่หลก เนี่ยปลั๊กอยู่นั้นมี วันนี้ฝนตกอีกแล้วเนาะลงเนาะ อากาศแบบนี้
เมื่อคืนได้ปลาเลย
อุ้ยเมื่อคืนเขาได้กบได้เขียดกันเยอะจน
ไปล้างอื่นนะผมออกล้างอื่นหมดจะรอเพื่อนตัดผม
เออ ใช้ได้ดิเสียบมาเลย
ออกล้างอื่นได้ปลาช่อน
เออ เออ
สี่ตัวได้รุ่นเดียวหมด
เออ
ได้ขึ้นจากสระ
อืม
แล้วก็ได้กบใหญ่ตัวหนึ่ง
อืม เอาไก่หยอดหยอดนิดหนึ่งนะ ลองวัดกับแป้นดูสิ เอาแป้นนั้นมา โอ้ ไอ หลงพอดีเลยว่ะ พอดีเป๊ะเลย พอจี้เลยหลง เออ จับเบอร์สิบเจ็ดขันไปเลย ใส่นี่เสร็จแล้วก็ติดป้ายแล้วก็พากันไปไหนก็ไปเลย เออพ่ออ่ะให้หลงหลงไปตัดผมที่ไหน
ร้านเบียร์
ว่าหาร้านตัดผมไม่มีเลยนี่
โอ้ยนะเข้าไปเชื่อมเลยว่ะ
ร้านเพื่อนผมนั่นแหละมันเปิดร้านเบียร์
ฮะ
เพื่อนผมมันเปิดร้าน
นี่ตรงไหนนะ
อยู่ตรง เลยร้านได้กินไว้หนึ่งมันจะมีซอยเข้าไปอ่ะ
นี่
หลังบ้าน
ตาลให้คิมลบกันมาพูด ฮึบ
เดี๋ยวมันก็อัดเข้าเอง
เออใช่แล้วอ้าวใส่ไปก่อนถอดทั้งนั้นก่อน